ช่วงนี้ตลาดหุ้นอเมริกากำลังทำให้นักลงทุนหลาย ๆ คนกังวลกันใช่ไหมคะ เพราะแค่เปิดพอร์ตมาเนี่ยก็แดงทั้งกระดานเลย หลายคนก็สงสัยว่านี่คือการปรับตัวลงจริง หรือแค่พักฐานเพื่อไปต่อกันแน่ วันนี้เราจะไปไขความลับนี้ไปด้วยกัน โดยการวิเคราะห์กราฟ เราจะพาไปดูหุ้น เจ็ด นางฟ้า Growth Stock และ ห้า หุ้นสาย Defensive ที่นักลงทุนใช้เป็นที่พักเงินในช่วงที่ตลาดผันผวนค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปดูเนื้อหาในวันนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ของเรา แล้วไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ
Value Investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า
คนที่เอาตัวรอดได้ต้องมีความรู้เครื่องมือแล้วก็เป็น mindset
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ของเราด้วยนะคะ เราจะไปเริ่มจากการวิเคราะห์หุ้น เจ็ด นางฟ้าหรือว่าหุ้น Growth Stock กันก่อนนะคะ โดยเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือตัว Nvidia Nvidia นะคะ ก็เป็นผู้นำตลาดชิปอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์กราฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น time frame ที่ใหญ่หรือว่า time frame ที่เล็กนะคะ ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าเป็น time frame ระยะกลางเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าอ่า Nvidia นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นขาขึ้นอยู่ก็จริง แต่ว่าเงินทุนนะคะเริ่มมีการไหลออกแล้วใน time frame week ถ้าเงินทุนไหลออกใน time frame week เนี่ยแปลว่าความเสี่ยงมาแล้วนะคะ ก็คือในระยะสั้นเนี่ยโอกาสที่ราคาจะพักตัวนะคะ ก็มีสูง อันนี้พอเราดู time frame week แล้วว่าเกิดความเสี่ยงแล้ว ถ้างั้นถ้าเราไปดู time frame day นะคะ อันนี้ก็ต้องสอดคล้องกันอยู่แล้ว time frame week เนี่ยเงินไหลออกมีความเสี่ยงพอ time frame day ปุ๊บราคาย่อตัวลงมาจริงๆค่ะ ตอนนี้เนี่ยราคานะคะก็ย่อลงมาที่แนวรับของเส้น Homerly Rainbow สีเหลืองก็คือเส้นแนวรับในระยะสั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เงินทุนก็ยังไหลออกอยู่ด้วยรายใหญ่ก็ไหลออกสะสมต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราก็มารอดูว่าแนวรับเนี่ยถ้าเผื่อว่าราคานะคะ ไม่ได้หลุดเส้น Homerly Rainbow สีเหลืองนะคะ อยู่ที่บริเวณประมาณราคา หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองเก้า ดอลลาร์เนี่ยนะคะแล้วมันมีแรงซื้อกลับขึ้นไปเนี่ยและเงินทุนเนี่ยเปลี่ยนไปไหลเข้า อันนั้นก็อาจจะเป็นการย่อตัวแค่ในระยะสั้นแล้วเด้งกลับก็ได้ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าหลุด Homerly Rainbow เส้นสีเหลืองในระยะสั้นแล้วเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาในช่วงของช่องว่างตรงนี้นะคะ ก็คืออาจจะย่อตัวลงมาจนถึงแนวรับเส้นสีน้ำเงินก็ได้นะคะตัวที่สองนะคะนั่นก็คือ Tesla ค่ะสำหรับ Tesla นะคะก็เป็นผู้นำรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็พลังงานสะอาดใช่ไหมคะส่วนกราฟในช่วงนี้นะคะ ถ้าเรามาดูใน time frame กลางถึงสั้นกันก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดอเมริกาหรือว่าหุ้น tech หุ้นใหญ่หุ้นเจ็ดนางฟ้าเนี่ยก็จะมีการย่อตัวนะคะพักตัวเกือบทุกตัวเลย ซึ่ง Tesla เนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาดู time frame week นะคะ week เนี่ยราคาก็มีการย่อตัวลงก็จริง แต่ว่าก็ยังยืนเหนือ บี บี อี นะคะหรือว่าเส้นแนวโน้มได้อยู่นะคะยังไม่ได้หลุดแนวรับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินทุนนะคะก็ยังอยู่เหนือเส้นสีเหลืองหรือว่าเส้นศูนย์ส่วน time frame day นะคะราคามีการย่อตัวลงมาก็จริงนะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะเมื่อวานเนี่ยราคาเนี่ยลงไปต่ำที่สุดอยู่ที่ สามร้อย ร้อยสิบสี่จุดหก ดอลลาร์ แล้วก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปทำให้ไปปิดได้ที่ สามร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ดอลลาร์นะคะ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยเทสลาใน time frame day เนี่ยระยะสั้นๆเนี่ยเขาก็ยังถือว่ายังอยู่ในกรอบอยู่นะคะ ยังไม่ได้หลุดแนวรับแล้วก็ยังไม่ได้ breakout แนวต้านด้วย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อาจจะขึ้นลงอยู่ในกรอบ และตราบใดที่ราคายังไม่ได้หลุด rainbow นะคะ Homily Rainbow ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าราคาเนี่ยก็เป็นการพักตัว รวมกับว่าเงินทุนก็ไหลออกอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่าเราจะเก็บได้จุดไหนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องลองให้เงินทุนเนี่ยเปลี่ยนเป็นไหลเข้า แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้หลุดแนวรับ ซึ่งแนวรับที่สำคัญในระยะสั้นนะคะ ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า ดอลลาร์นะคะ ของ Homily Rainbow สีเหลืองในระยะยาวเนี่ย ถ้าสมมติว่าราคามาแตะแล้วก็ไม่ได้หลุดเนี่ย ราคาก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไปมีแรงซื้อกลับเข้าไปได้ ถ้ามีพลังเงินทุนในระยะสั้นเข้ามา support ด้วยนะคะ เพราะว่ารายใหญ่เนี่ยก็ยังสะสมอยู่ที่ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ส่วนตัวที่ สาม ที่เราจะมาพูดถึงนะคะ ของหุ้นเจ็ดนางฟ้านั่นก็คือ Apple นะคะ หรือว่า เอ เอ พี แอล นั่นเองสำหรับ Apple นะคะ ก็เป็นเจ้าของ iPhone หรือว่า Ecosystem นะคะ ที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาดูกันที่ Time Frame Week กันก่อน Apple เนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมาเหมือนกันนะคะใน Time Frame Week แต่ใน Time Frame Week เนี่ยยังเงินทุนเป็นไหลเข้าอยู่นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอยู่ ส่วนใน Time Frame Day นะคะของ Apple เนี่ยราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะคะ ระยะสั้นเนี่ยย่อตัวระยะกลางเนี่ยเป็นโอกาส แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยพักตัว ซึ่งยังพักตัวไม่จบนะคะ เพราะว่าเงินทุนเนี่ยยังไหลออกอยู่นะคะ เป็นวันที่สามแล้ว รายใหญ่ก็ลดลงต่อเนื่อง ถ้าเราอยากดูว่าราคาเนี่ยมีโอกาสย่อมาถึงจุดไหนนะคะ ก็ลองดูกันนะคะที่บริเวณแนวรับแรกนะคะ ก็คือตรงบริเวณ Homily Rainbow สีขาวก็คือ สองร้อยสิบแปด นะคะ ซึ่งถ้าย่อตัวมาตรงนี้แล้วมีแรงซื้อกลับเข้าไปนะคะ ก็อาจจะไม่หลุดแนวรับนี้ ถ้าแข็งแกร่งจริงไม่หลุดแนวรับนี้จริง เงินทุนมา support ก็อาจจะเด้งกลับขึ้นไปได้ หรือว่าอาจจะเป็นจุดรับนะคะ เป็นจุดพักตัวจบก็ได้นะคะสำหรับ Apple สำหรับตัวที่สี่นะคะ นั่นก็คือ เอ็ม เอส เอฟ ที นะคะ หรือว่า Microsoft ค่ะ Microsoft เนี่ยเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของซอฟต์แวร์องค์กร เอ ไอ นะคะ แล้วก็ Cloud อยู่แล้วเนาะ ซึ่ง Microsoft นะคะ Time Frame Week เนี่ยนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยทะลุ breakout ที่ออมเคยตีไว้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็มีการย่อตัวลงมาพร้อมกับเงินทุนเลย เห็นไหมคะว่าเงินทุนเนี่ยก็ไหลออกมา สอง สัปดาห์ติดแล้วเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ถ้าเงินทุนใน week เนี่ยไหลออกแปลว่ามีความเสี่ยงนะคะ ซึ่งใน Time Frame Day นะคะ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ราคาเนี่ยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดสี่ห้า ดอลลาร์ ตอนนี้นะคะ ย่อลงมานะคะที่ ห้าร้อยห้าจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์นะคะ ย่อตัวลงมาอยู่ที่บริเวณประมาณเส้น Homily Rainbow สีเหลือง ซึ่งตอนนี้เงินทุนก็ไหลออกอย่างต่อเนื่องมาจ่อที่โซนของเส้นศูนย์แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเงินทุนเนี่ยไหลออกต่ำกว่าเส้นศูนย์อันนี้อาจจะมีความเสี่ยงว่าราคาอาจจะลงมาจนถึงแนวรับถัดไปของ Homily Rainbow ในระยะกลางของเส้นสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าถ้ายังไหลออกอีกไม่ได้มีพลังมา support เนี่ยอาจจะลงมาจนถึงช่วงของ สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดห้าแปด เป็นเส้น Homily Rainbow สีขาวนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าทั้ง Week แล้วก็ Day เนี่ยยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะสำหรับ Microsoft ต่อไปหุ้น เจ็ด นางฟ้าตัวที่ ห้า นะคะ นั่นก็คือ AMZN นะคะ หรือว่า Amazon นั่นเองค่ะ Amazon นะคะก็เป็นหุ้นยักษ์ใหญ่ของ e-commerce แล้วก็ Cloud นะคะของ เอ ดับเบิลยู เอส อยู่แล้วเนาะที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ซึ่ง Time Frame Week ตอนนี้ Time Frame Week เนี่ยราคาก็ถือว่ายัง sideway ออกข้างหรือว่าพักตัว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการพักตัวที่เงินทุนไหลออก คือ Week เนี่ยมีความเสี่ยงแต่ยังเป็นความเสี่ยงที่ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่าเงินทุนยังอยู่เหนือเส้นศูนย์นะคะ ยังอยู่ในโซนแข็งแกร่ง แต่ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ซึ่ง Time Frame Day ตอนนี้เนี่ยราคามีการย่อตัวลงมาเป็นเลขหนึ่งของ Pattern สี่เก้าขาลงแล้วนะคะ แล้วก็เงินทุนไหลออกเป็นวันแรกนะคะ ตรงนี้แล้วก็ถ้ามันเพิ่งเงินทุนไหลออกเนี่ยโอกาสที่ราคาอาจจะย่อตัวลงต่อก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งแนวรับถัดมานะคะ แนวรับแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบจุดสามแปด และถ้าตรงนี้รับไม่อยู่ก็อาจจะลงมาอยู่ที่ สองร้อยสิบสองจุดหนึ่งสาม นะคะ ของเส้น Homily Rainbow สีน้ำเงินเนาะโอเค ต่อไปนะคะ หุ้นเจ็ดนางฟ้าตัวที่ หก ก็คือตัว Meta ค่ะ Meta เนี่ยก็เป็นเจ้าของทั้ง Facebook Instagram นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังบุก Metaverse ด้วย Week เนี่ยเงินทุนยังไหลเข้าอยู่นะคะ ก็คือยังเป็นโอกาสอยู่นะคะในระยะกลาง ส่วนระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะมีการพักตัวนะคะ ตามตามตลาดเหมือนกันนะคะ ตามหุ้น tech นะคะ ตอนนี้หุ้น tech ก็กำลังพักตัวอยู่พักฐานอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยวันปัจจุบันนะคะ วันล่าสุดเมื่อวานวันที่ ยี่สิบ เดือนแปดเนี่ย ราคานะคะก็มีการทำราคาต่ำหรือว่าราคา low เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ และสุดท้ายก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ไปปิดได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าเงินทุนในระยะสั้นยังไหลออกอยู่ ก็แปลว่ายังพักตัวไม่จบนะคะ แต่ว่าใน Time Frame Week เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสนะคะ ก็ราคาเนี่ยอาจจะยังออกข้างอยู่ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะของหุ้น เจ็ด นางฟ้านั่นก็คือ Google นะคะ จี โอ โอ จี นะคะ ซึ่งถ้าเรามาดู Time Frame Week นะคะ Week เนี่ยเขาก็มีต้านเดิมนะคะที่บริเวณนี้นะคะ สองร้อยห้า ดอลลาร์นะคะ ซึ่งใน Time Frame Week เนี่ยราคามีการหลังจากย่อตัวเนี่ยก็มีการ rebound ขึ้นแรงนะคะ จนราคาเนี่ยก็ไปแตะอยู่ที่บริเวณเดิมของ high เดิมแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใน week ก็เงินทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่องอยู่ ส่วน Time Frame Day เนี่ยในระยะสั้นมีการพักตัวนะคะ แล้วก็ยังพักตัวเพิ่งเป็นเลขสองขาลงนะคะ เงินทุนก็ไหลออกมาประมาณ สี่ วันแล้วนะคะ ก็ถ้าเรามาดูแนวรับถัดไปนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม นะคะ ถ้ารับไม่อยู่ตรงนี้ก็อาจจะลงไปอยู่ที่แนวรับของ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดสี่เก้า นะคะ หรือว่าถ้าตรงนี้รับไม่อยู่อีก แนวรับถัดไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดจุดหกห้า ดอลลาร์ค่ะ
ทีนี้เราก็เห็นกันแล้วนะคะว่าหุ้นเจ็ดนางฟ้าหรือว่าหุ้น Growth Stock เนี่ยก็ยังมีโอกาสแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังแค่พักฐานอยู่ แต่ก็อย่างที่รู้นะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะถือแค่หุ้น Growth Stock เนี่ยอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่ เราก็เลยจะต้องมาพูดถึงหุ้น Defensive เพื่อที่เราจะใช้หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยเป็นการพักเงินในช่วงที่ตลาดผันผวน หุ้นเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือว่าเติบโตเร็วเหมือนหุ้นเจ็ดนางฟ้า แต่ว่าหุ้น Defensive Stock เนี่ยก็มีความมั่นคงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันค่ะว่าหุ้นที่มีความมั่นคงหรือว่า Defensive Stock ที่นักลงทุนให้ความสนใจกันเนี่ยจะมีตัวไหนบ้าง และหุ้นกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะมีแนวโน้มหรือว่าความเสี่ยงอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูหุ้นกลุ่ม Defensive Stock กันเลยค่ะ
ซึ่งหุ้นพักเงิน Defensive Stock ที่ออมจะมาพูดวันนี้ก็จะมี ห้า ตัวนะคะ ซึ่งตัวแรกก็คือตัว ดับเบิลยู เอ็ม ที นะคะ หรือว่า Walmart ซึ่ง Walmart นะคะก็เป็นบริษัทค้าปลีกยักษ์ใหญ่ที่คนเนี่ยยังต้องการนะคะ ก็คือยังใช้ซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่เนาะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราลองมาดูกราฟใน Time Frame Week นะคะ เห็นไหมคะว่าใน Time Frame Week เนี่ยเงินทุนเนี่ยเป็นไหลเข้านะคะ ขาขึ้นเป็น pattern สี่เก้าเป็นเลขห้าแล้วใน Time Frame Week นะคะ ราคาเนี่ยก็อยู่เหนือเส้น Homily Rainbow แปลว่าเป็นหุ้นช่วงที่แข็งแกร่ง ส่วน Time Frame Day นะคะ หลังจากที่หุ้น tech มีการย่อตัวหรือว่าพักตัวต่างๆเนี่ย ตัวนี้นะคะกลุ่ม Defensive นะเห็นไหมคะ ก็ราคาเนี่ยยังขึ้นอยู่เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ราคานะคะก็ยังปิดบวกเป็นสีเขียวได้นะคะ อ่า เงินทุนนะคะจากไหลออกมาเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เริ่มเป็นไหลออกแบบบางแล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นไหลเข้า ซึ่งถ้าเงินทุนเป็นไหลเข้ามีพลังงานมา support เนี่ยโอกาสที่จะไปต่อนะคะ ก็จะมีสูง ซึ่ง Walmart นะคะเขาก็จะมีแนวต้านเดิมอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ บริเวณประมาณ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ หนึ่งร้อยสี่ ดอลลาร์เนาะ ถ้ามีเงินทุนเข้ามารายใหญ่สะสมต่อเนื่อง และผ่าน breakout high เดิมตรงนี้ไปได้ก็มีโอกาสไปต่อค่ะสำหรับ Walmart ต่อไปนะคะ Defensive Stock ตัวที่สอง ก็คือหุ้น O ค่ะ หุ้น O นะคะก็จะเป็นหุ้นของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามาดูที่ Time Frame Week นะคะ Time Frame Week เนี่ยเงินทุนไหลเข้านะคะ นี่คือโอกาส แล้วก็เป็นเลขสามของ Pattern สี่เก้าขาขึ้นด้วย ราคาอยู่เหนือเส้น Homily Rainbow ส่วน Time Frame Day นะคะ ตอนนี้นะคะ Time Frame Day เนี่ยราคาเนี่ยถือว่า break out ราคาในช่วงของ สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาราคามีการ break out ขึ้นไปแล้วนะคะ เป็นเลขแปดของ Pattern สี่เก้าขาขึ้น รวมกับว่าเงินทุนไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง เงินทุนไหลเข้าอยู่บริเวณโซนที่แข็งแกร่งด้วยอยู่เหนือเส้นศูนย์ แต่ว่าอาจจะให้สังเกตจุดหนึ่งก็คือรายใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีมาก เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะลากราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่าในช่วงที่มีรายใหญ่ค่ะ หุ้นตัวที่สามนะคะที่ออมจะมาพูดถึงนั่นก็คือตัว เจ เอ็น เจ ค่ะ ออมก็เคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นหุ้น เจ เอ็น เจ วี เอส แอล แอล วาย ค่ะ ถ้าใครที่อยากดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งหุ้น เจ เอ็น เจ นี้นะคะ เขาก็เป็นหุ้นเกี่ยวกับเป็นยาเลยนะคะ ยักษ์ใหญ่เกี่ยวกับด้านสุขภาพแล้วก็เวชภัณฑ์นะคะ ซึ่ง เจ เอ็น เจ เนี่ยหลังจากที่เราวิเคราะห์ไปเนี่ยนะคะ แนวโน้มก็สวยเลยใช่ไหมคะตอนนั้น เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเรามาดู Time Frame Day เนี่ย ถ้าเราลองมาตีกรอบดูนะคะ หลังจากที่เขา sideway นะคะ ปัจจุบันนี้ถ้าเราลองซูมเข้าไปเนี่ย มีการ breakout high เดิมนะคะ breakout กรอบ sideway นี้มาได้แล้วนะคะ ซึ่งเขา sideway ตั้งแต่ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า เดือน แปด แล้วเขา sideway มานานมาก หุ้นที่ sideway นานๆ แล้ว breakout เนี่ยนะคะ และรวมกับว่าถ้ามีรายใหญ่เยอะเนี่ย โอกาสที่จะลากราคานะคะ ก็มีโอกาสสูงเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ time frame week เนี่ยก็เป็นโอกาสก็คือเงินทุนไหลเข้า ส่วน time frame day นะคะ ถ้าเราลองมาดูเห็นไหมคะว่าถ้า time frame week เนี่ยมัน breakout กรอบไปได้ time frame day เห็นไหมคะ ราคาเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นเป็นหุ้น bullish stock จริงๆ เพราะว่า ริบบิ้นนะคะ แนวโน้มขาขึ้นเนี่ยเป็นอ้วนๆ ก็คือริบบิ้นอ้วนเนี่ยแปลว่าพลังงานขาขึ้นเยอะ ราคาเนี่ยค่ะ breakout high ช่วงก่อนหน้านี้มาได้นะคะ ไม่พออ่าถ้าเราลองมาดูนะคะ ราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้น Homoly Rainbow ทุกสีเลย ซึ่งเส้น Homoly Rainbow เนี่ยก็เปรียบเสมือนแนวรับนะคะ ซึ่งถ้ามันทะลุมาได้แล้วเนี่ยและมันมัดรวมกันหนาๆในช่วงนี้นะคะ แปลว่ามันเป็นช่วงแนวรับหรือว่าแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญมาก ซึ่งถ้ามันเป็นแนวต้านที่สำคัญมาก ถ้าการที่เห็นไหมคะว่าเขาพยายามหลายทีแล้วในการที่จะทะลุไปสุดท้ายนะคะก็ยังไม่ได้มีรายใหญ่ก็ย่อตัวลงมา พยายามจะทะลุไปสุดท้ายก็ไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยทะลุไปได้แล้วก็ย่อตัวลงมาเล็กน้อยไม่ได้หลุด rainbow สุดท้ายแล้วอาจจะเริ่มมีรายใหญ่เข้ามาราคานะคะก็ไปอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่เหนือเส้น Homoly Rainbow แล้วเงินทุนไหลเข้ารายใหญ่สะสมที่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหุ้น bullish stock เลยนะคะ ซึ่งถ้าเผื่ออยากที่จะรับนะคะ ก็อาจจะต้องไปดูแนวรับอีกทีหนึ่งว่าเรานะคะจะไปรับที่แนวรับไหน ถ้าเป็นหุ้นที่แข็งแกร่งจริงๆเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ย่อแรงเลยด้วยซ้ำนะคะ หุ้นเนี่ยอาจจะมีการไปต่อเรื่อยๆนะคะ กลุ่ม Defensive Stock ตัวที่ สี่ นะคะ นั่นก็คือตัว เค โอ หรือว่า Coca-Cola หุ้นนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นผู้นำเครื่องดื่มโลกเลยนะคะสำหรับโค้กซึ่งถ้าเรามาดูใน Time Frame Week ตอนนี้เนี่ยนะคะ หลังจากที่ Week เนี่ยราคามีการพักตัวนะคะ เงินทุนไหลออกมาค่อนข้างนาน ปัจจุบันเนี่ยนะคะใน Time Frame Week เนี่ยเริ่มเป็นไหลเข้าแล้วแปลว่าโอกาสนะคะเริ่มเป็นโอกาสแล้วในระยะกลางส่วน Time Frame Day นะคะอ่าราคาเนี่ยนะคะพยายามที่จะกระโดดแล้วก็ยืนเหนือนะคะ ยืนเหนือเส้น Homoly Rainbow ได้ตอนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าดูตามตลาดภาพรวมนะคะ ตลาดลงเนี่ยตัวนี้นะคะก็อาจจะมีการทิ้งไส้บนบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังยืนอยู่เหนือเส้น Homoly Rainbow ได้นะคะ รวมกับว่าเงินทุนเนี่ยเป็นไหลเข้านะคะ เริ่มเปลี่ยนเป็นไหลเข้าแล้วบางๆ อยู่เหนือเส้นศูนย์ การที่จะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นไปได้ไกลนะคะ หรือว่าไปต่อเนี่ยก็คือปัจจัยหลักๆ ก็คือจะต้องมีรายใหญ่นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีรายใหญ่มา support นะคะ ราคาเนี่ยก็เลยอาจจะยังไปได้ไม่แรงมากค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นั่นก็คือหุ้น Costco นะคะ C O S T Costco นะคะก็จะทำเกี่ยวกับการค้าปลีกต่างๆ ซึ่งถ้าเรามาดูกราฟของเขาใน Time Frame Week นะคะ Time Frame Week ของ Costco ตอนนี้นะคะ เงินทุนเนี่ยเป็นไหลเข้าแต่ว่ายังอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์ ถ้าเขาทะลุเส้นศูนย์มาได้เนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเริ่มเป็นเงินทุนไหลเข้ามาสอง week แล้ว ซึ่งถ้าเผื่อเงินทุนไหลเข้าเนี่ยทะลุเส้นศูนย์ได้นะคะ จะยิ่งดีเลยเนาะ ราคาเนี่ยนะคะของ Time Frame Week ตอนนี้เป็นเลขสามของ Pattern สี่เก้าขาขึ้น ส่วน Time Frame Day นะคะ Time Frame Week เมื่อกี้เป็นโอกาสแล้ว ส่วน Time Frame Day ตอนนี้ราคานะคะก็ปิดเป็นแท่งเขียวใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ก็คือราคาเนี่ยก็ยืนเหนือ Homily Rainbow แล้วก็ Ribbon ได้ด้วยนะคะ เป็นเลขสองของ Pattern สี่เก้าขาขึ้นในระยะสั้นนะคะ เงินทุนเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นไหลเข้าแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีรายใหญ่นะคะ เราก็มาติดตามกันเนาะว่าถ้ามีรายใหญ่มาแล้วก็เงินทุนเนี่ยยังไหลเข้าอยู่ต่อเนื่อง จุดนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆนักลงทุนล่ะ มีหุ้นในทั้งสองกลุ่มนี้ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม เจ็ด นางฟ้า Growth Stock หรือว่ากลุ่ม Defensive Stock ถ้าใครที่มีหุ้นตัวไหนใน สิบสอง ตัวนี้สามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ และนี่ก็คือภาพรวมของหุ้น Growth Stock และหุ้น Defensive Stock ที่ตอนนี้เนี่ยหุ้น Growth Stock เนี่ยอาจจะเป็นแค่การพักตัวเพื่อไปต่อ แต่ต้องย้ำชัดๆเลยนะคะว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุน ตลาดมีทั้งขึ้นและลง และถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์หุ้นได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง ควรที่จะศึกษาก่อนการลงทุน และคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาอะไร ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย